จะมาลองลง rank แบบใหม่ให้มันเล่นแล้วยากกว่าเดิมแล้วได้ดาวยากกว่าเดิมเพราะรู้สึกว่า rank ตอนนี้มันขึ้นง่ายมากอยากหาอะไรที่มันยากๆกว่านี้นั่นก็คือการไอเทมนั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่ใช่เป็นการสุ่มไอเทมธรรมดานะครับคือเป็นคน donate ปกติก็จะเป็นการสุ่มไอเทมให้ผมสุ่มคนเดียวเนาะนี้จะทำการสุ่มฮีโร่ทั้งทีมและไม่พอสุ่มฮีโร่คิดว่ายากแล้วยังไม่พอเซมจะสุ่มไอเทมซึ่งในแต่ละไอเทมถ้าสุ่มได้ทั้งทีมต้องออกไอเทมชิ้นนั้นครับทั้งห้าคนต้องออกไอเทมเหมือนกันจะมีอนุโลมแค่ชิ้นแรกชิ้นเดียวเท่านั้นที่จะออกตามสบายใจอ่าเพื่อโอเคเราก็ได้ผู้โชคดีครบแล้วห้าคนเลยนั่นเองครับแล้วก็ไปเลือกสุ่มฮีโร่กันได้เลยนั่นเองนะครับอยู่ที่ตารางสุ่มตัวไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมซึ่งเราก็จะสุ่มฮีโร่ได้ตัวไหนคนนั้นก็จะเป็นคนเล่นนั่นเองนะครับแล้วก็และอย่าลืมว่ามีคอนเทนต์ใหม่ก็คือเราสุ่มไอเทมชิ้นไหนทุกคนในทีมต้องออกไอเทมชิ้นนั้นเหมือนกันนั่นเองนะครับโอเคก็เป็นคนแรกเลยนั่นเองครับ FB ธนาธรอ่ะไม่ใช่ ชงเชง
ตัวอะไรอ่ะ
ลาวิวนะครับผมคนแรกได้เป็นลาวิวนั่นเองครับไปนะครับผมก็เป็นคุณนนท์สองเก้านะครับผมเล็กมากๆก็ไม่ใช่แอนเนตนั่นเองครับผมก็คือ ปิ้ง
วันนี้เหรอ
บอนนี่นะครับผม ต่อไปคนสุดท้ายนะครับ
ลิปโป้
ลิปโป้นั่นเองครับผมก็
เลนออฟดีเลย
ฮีโร่ก็ยัง พอประมาณได้นะครับส่วน ตัวที่ผมจะเล่นในตาตานี้แล้วก็จะแบกแรงในตานี้ได้หรือเปล่านั่นก็คือ
มีใช่ปะ
เติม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  airi นั่นเองครับซึ่ง ถ้าเราสุ่มได้ไอเทมที่เป็น
โอ้โหแต่
damage ก็โชคดีไปแต่ถ้าไม่ใช่ ชิบหายนะครับโอเคครับก็ต่อไปเดี๋ยวเราเป็นการสุ่ม รองเท้ากันเลยนะครับผมอ่ะครับ ไอเทมอย่างที่บอกนะครับช่องแรกจะเป็นช่องที่ฟรีสไตล์นะครับก็คือออกอะไรก็ได้นะครับผมคนในทีมจะออกอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับแล้วแต่ศรัทธานะครับซึ่งผมเป็นป่านั้นดังนั้นผมก็ต้องเป็นไอเทมชิ้นนี้อยู่แล้วนะครับส่วนรองเท้าตั้งแต่รองเท้าและของอีกสี่ชิ้นที่เหลืออาจจะเป็นการสุ่มสุ่มได้ชิ้นไหนต้องออกเรียงตามลำดับที่สุ่มได้ สุ่มซ้ำได้เช่นกันนะครับก็คือต้องออกเหมือนกันทั้งทีม ก็คือสุ่มได้กรอบสะท้อนห้า ห้าอีกสี่ชิ้นสมมติสุ่มได้กรอบสะท้อนสี่ชิ้นก็ต้องออกกรอบสะท้อนสี่ชิ้นทั้งทีมเลยนั่นเองก็มาดูกันว่ารองเท้าที่ได้ออกในตานี้ ไป รองเท้าแก๊งเปล่าเฮ้ยเยอะเจ็บเฮ้ยอ่ะโอ้โห ถ้าได้รองเท้าต้านฐานะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะแต่ไม่ใช่นั่นเองครับซึ่งเป็นรองเท้าลดคูลดาวเราไปสุ่มกันที่ไอเทมกันเลยดีกว่า
มีคน
เราอยู่หน้าที่สุ่มไอเทมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็หลังจากนี้จะถึงความชิบหายบรรลัยซึ่งไอเทมชิ้นแรกที่เราจะได้นั่นก็คือ ฟิเลทุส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 
เออ คือทูตเลยเหรอ เฮ้ยดาบไฟฟ้าดิโอ้ยปีไอ้สุดมัน
โอ้ ไอ้เอ้ย
โอเค
คุ้มคุ้ม
กูคุ้มเหมือนกัน
ไหน
ไอรีดูดเลือดใหญ่
กู กูได้รับวิวกูคุ้มไม่เป็นไร
ต่อไปนะครับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผม
แอรี่รับได้
มาเรามาในธีมสีแดงแรงฤทธิ์อย่างนี้ต้องมาเฟเรทูแล้วหรือเปล่า เทมชิ้นต่อไปนั่นก็คือ
ถ้า ถ้าได้เอ้ย
แอสตาออฟนู
เอ้ย อยู่ได้อยู่
ไอเทมจัง ก็คือ คือเป็นไอเทมที่แบบว่าเป็นไอเทมที่แบบไอเทมรองนะครับไม่ใช่ไอเทมชิ้นใหญ่เลยนะก็เป็นแบบ เอามาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านั่นเองครับ ชิ้นต่อไปครับ จะสามารถแก้เกมตอนนี้ได้หรือเปล่าเรามาดูกัน
ต้องรีบหาตังค์ให้เร็วที่สุดละดูทรง เฮ้ย หยุด
โอ้ดิดวิวอีกแล้วครับผม โอ้โหเป็นไอเทมชิ้นรองหมดเลยนะครับที่ผมหมายถึงไอเทมชิ้นรองนั่นก็คือเป็นไอเทมที่แบบอยู่ช่องตรงกลางเห็นปะ คือไม่ว่าเราจะเป็นกด ฝ่ายโจมตี บัวสล็อกก็อยู่ตรงกลางเห็นปะ
อืม
กดฝ่ายเวท Star of Nu ก็อยู่ตรงกลางซึ่งเป็นไอเทมชิ้นรองหมดเลยครับไม่มีไอเทมชิ้นหลักคือฝั่งขวาสุดเลยสักชิ้นเลยนั่นเองครับตอนนี้
สตาร์ออฟโน
แต่เรามาดูกันว่าถ้าเข้าสู่ late game ได้เราจะออกไอเทมอะไรเป็นชิ้นสุดท้ายใช่กอเกิดหรือเคียวหรือเปล่าเรามาดูกัน
ต้องบอกว่าก่อนเกิดเจียวอ่ะ ดูทรง
ได้เป็น
เฮ้ย
ดาบคีหรือเปล่าดาบคีไหม
ตัดเลือดก็ได้
อ่าดาบคีนั่นเองครับผมซึ่ง
เฮ้ย
จะอยู่ late ถึง late game ที่เราจะออกดาบคีได้หรือเปล่าเราต้องมาดูกันอีกทีนะครับ
มันเกิดหลุดไม่ได้
จะเป็นยังไงในเกมเราไปดูกันในเกมได้เลยนะครับผมไป let's go
คือต้องบิวทานเรามาชุดแรก
ต้องไปได้เลยนะครับ อันเน็ตนะครับ ซึ่งฮีโร่ก็จะประมาณนี้เลยป่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ airi jungle นั่นเองครับซึ่ง airi jungle ก็ไอเทมก็จะประมาณนี้เลยนั่นเองครับผมก็ ไม่ดูกันนะจะไปรอดหรือเปล่านั่นเองฮะซึ่งก็โอกาส
เลือกมันนี้ไหว
คิดว่าคิดว่าโอกาสชนะตอนนี้เรากี่เปอร์เซ็นต์ครับคนในทีม
ร้อย
เจ็ดสิบแล้วกัน
เฮ้ย
ร้อยไป
แล้วคนในทีมเรายังมีหวังครับกับไอเทมประมาณนี้นั่นเองครับ
โก้เว้ย
จะเป็นยังไงเราต้องมาติดตามดูกันได้เลยนะครับในเกมนี้นะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขึ้นเป็นไอเทมฟาร์มนะครับ ชิ้นแรกครับ โอ้ยผมอยากจะออกดาบคีชิ้นแรกเหมือนกันมากเลยแต่มันทำไม่ได้นั่นเองครับ ซึ่งชิ้นแรกได้เป็น ดาบดูดเลือดใหญ่ธนูดูดเลือดใหญ่นั่นเอง โอเคได้อยู่
No one can navigate the tides of chaos alone.
มันไม่ดูด เลือดกับตัวตีใกล้ปะเนี่ย
อืมใช่
ใช่ดูดเลือดเฉพาะตัวตีไกลเท่านั้น
ใช่ใช่ใช่
เอาล่ะ ออกมาทำไมออกมาเพิ่ม damage นิดหน่อยละกันช่วงต้นเกม ถือว่าโอเค มีฟาร์มสองกองนะ
มองไงดีวะก๊อฟ
Obedience to the ways of the ninja is not a mere responsibility.
ไปปั๊มบนเดี๋ยวก๊อฟไป ต้องมาช่วยฟาร์มก๊อฟปั๊มเลย คิวไอ้เหี้ยคิว ทุกอย่างคิวทุกอย่าง
It is a belief.
ช่วงต้นเกมเราอาจจะ
แล้วตอนเนี้ย
damage ปกตินะแต่พอ late game แล้ว damage เราจะอาจจะ drop มากๆเลยนั่นเอง
รีบแม่นเลย รีบแม่น
ปิดลมไปหนึ่งทีปาดปั๊บมาสไลด์ปาดอ่าประมาณนี้นะครับ
มากลับกลาง
หาเงินหาเงิน
เอองานนี้ต้องต้องต้องโอ้โห
เก็บ
ไอเทมชิ้นแรก
The fog
เฮ้ย
ถ้าเป็นไปได้เราจะชนะได้ก็ต้องเป็นไอเทมชิ้นแรกนะครับที่แบบว่าทำให้เราแบบว่าบุกเบิกได้นะเพราะว่า
before me will
ว่าต้องมีตัดเลือดว่ะ
ช่วงต้นเกม
ไม่มีไม่ได้วะมีไม่เออใครกวางไอ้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 กวาง
เออ
โอ้ยของฟาร์มมันแล้วอะ
ตัดเลือดคนเดียวพอนะอย่าไม่มี damage
ไอ้กวางเองกวางเอง
ช่วงต้นเกมเราถ้าเราเล่นต้นเกมได้เรามีสิทธิ์ชนะโดยที่ไม่ต้องต้องออกไอเทมหลังๆจากนั้นได้นะครับ นะช่วง ต้นเกม
I will lead Miss Diary to a brighter future.
ทำให้ดีที่สุดนะครับจังหวะนี้ แต่ตัวที่เซมเล่นเป็นตัว late game นั่นเองครับ airi
เฮ้ยตานี้ส่งมาดีว่ะ
โอเค
ป่าเอาสี่แล้วนะ
แต่ตอนนี้ตำแหน่งถือว่าสมประกอบอยู่นะครับริปโป้ fighter offlane ปกติ ลาวิลเป็น carry นะครับส่วนแอนเน็ตโลมมิ่ง
อย่าเข้าซ้ายเข้าซ้ายอย่าเข้าซ้ายเข้าซ้าย
นี่เป็นโลมมิ่งบอนนี่เลนกลางนะครับเป็นอะไรที่เข้า สมประกอบมากๆเลยครับสำหรับตานี้นะ
I will defend this land until my
อยากออกสตาร์ออฟนูมากเลยว่ะแต่ออกไม่ได้เอ้ยกูอยากออกคนนี่มากเลย ต้องออกตัดเลือดที่ได้แค่ชิ้นเดียวด้วยแม่งโคตรทรมานเลยว่ะ เฮ้ยดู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 หมดดูหมด
เฮ้ยเอาดูก่อนเอาดูก่อนเอาดูก่อน โอเค เอาเอลสูก่อนแล้วกันเอาตัวเหี้ยก็ได้ เอาตัวเราอ่ะ
ตัวอะไรก็ได้
อืม
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
ไม่จับ
หมดก๊อกแล้วจังหวะนี้
ยิงอยู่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  ตายตายหนึ่ง
ไอเดนตีสวยครับ
ไปหน่อยไปหน่อย
เอาหลัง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 
สตาร์ทให้ ปาดปัดน้องโอ้สวยจังหวะนี้แหละสองศูนย์แล้วโอเคมีทรงตอนนี้มีทรงครับตอนนี้มีทรง
เอาไปฟาร์มก่อน เฮ้ยลิงตายว่ะ
ถ้าถ้าเลนออกมาถ้าเลนมาบอกถ้าเลนมารีบบอกเดี๋ยวมันโผล่มา
เรียบร้อย
ลิสยังไม่ได้ฟาร์มบูนะเว้ย
ลืมแล้วรองเท้าเกาะ
เปิดบูดิเปิดบูดิเปิดบูดิ
รองเท้ารองเท้าลูกคูดาวนะต้นเกมเราอาจจะแบบได้เปรียบนะเพราะเรามีรองเท้าลูกคูดาวทั้งตี้เลยนั่นเองครับ
เฮ้ยกูมีอันตีเพชรให้นะเว้ยทีหนึ่ง กูยิงไปทางทางไอ้นี่นะทางเอ็ม
กูได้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 พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โดนนะเว้ย โดนโดน
ไม่โดนโดน
เอ้ย เออ
ไม่โดนแม่นมากจังหวะนี้ล็อกหัวหรือเปล่าเราจะตายไหมเหมือนจะไม่ตายนะครับ
เจ็บเจ็บ
ไม่มีเลือด
ตรงนี้คือตัด
แต่ตอนนี้เราจะโดนซีซีกันหนักหน่วงมากเลยนะเพราะเราไม่มีรองเท้าการซีซีสักคนเลยนั่นเอง
นี่คือตัดเลือดว่ะ
โอ้โหเออสูงโคตรแม่นเลย
ดิไอ้เหี้ยคิวเพย์ตัวนี้แหละกูนัวแน่แจ็คกูโชว์
มาแล้วรองเท้าแล้วขึ้นเป็นอันนี้เต็มเลยแล้วกันครับเพื่อแบบเพิ่ม damage ให้ต้นเกมให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้
กูไปอยู่แจ็ค
สวยครับเลน
เอาแม่งดิ
off เราชนะนะ
มันอยากเล่นนะแม่งดิถ้ามันอยากเล่นนะแม่งดิ
ตอนนี้ผมเก็บ
เออติดไม่ให้กู
mage ได้หนึ่งตัวนั่นเองครับ
เอเซรี่ว่ะ
เป็นอะไรที่สวยมากครับเพราะว่าการเงินตอนนี้ทีมเรานำอยู่นะพันกว่าบาทนั่นเองต้นเกมถือว่าเยอะมาก
กลางเราด้วย เฮ้ยเลินดิสเต็มได้
The fog before me will one day pass.
ปะ จะตายจะตายล็อกขายแล้วเซฟ
Perhaps.
สวยระเบิดแรงมาก
เฮ้ยจะสี่นาทีแล้วก๊อฟมาเล่นกับกูดิ เล่น skill ตอดตอดมันเลยไม่ต้องตอดชิด รับรับลูกกระสุนด้วยเนาะ
ตอนนี้ผมกำลังไปปิดบนนะครับ
อะไร
โอ้ยยิงกลางเฉยพี่นึกว่าซ้อม
ส่วนติแล้ว
ได้ได้นิดนึง
เอาเรียบร้อยปาดหนอครับหลับไปแล้วครับเรียบร้อยอันนี้รอตีลมไปหนึ่งทีเพื่อเก็บ
เล่นสุดเลย เล่นเอาเล่น
stack ปั๊บปาดหนองหนึ่งทีสไลด์ปาดตีนี่เรียบร้อยครับ ป้อมบนจังหวะนี้ไฟสวยมากครับ ปาหนึ่งทีไม่โดนนะถอยมาก่อน ต้องฟาร์มต่อนะต่อไปครับขึ้นเป็นเรียบร้อยครับเป็นไอเทมหลังจากเราได้ออกไอเทมฟรีสไตล์เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็คือ
ต่อไปดูดเลือดใหญ่ปะ
ลาวิวเป็นทารอนนั่นเองครับใช่ดูดเลือดใหญ่แต่ไอเทมต่อไปดูดเลือดใหญ่ ลาวิวคือเป็นทารอนนั่นเองครับชิ้นแรกชิ้นฟรีสไตล์ครับแล้วก็ผมดาบฟาร์ม
ไอ้มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยไอ้แจ๊คแจ๊คแจ๊คยิงเข้าปูดิ
ได้ได้ได้
ลิโป้เป็น spear นะครับ
ในพุ่มในพุ่มในพุ่ม
ไอ้ไปดีไปแล้วดีไปแล้ว
ลองยูนูตแล้วก็ ส่วน
I will lead Mist
แอนเนต เป็นของโรม
ไม่
Island to a
เวท
โดนว่ะ
brighter future.
นั่นเองครับโอเค เป็นไงต่อไปเรามาดูกันได้นะครับ ต้นเกมผ่านช่วงต้นเกมให้ได้นะตอนนี้ โอเคลิโป้ ultimate แล้วครับเหมือน ตอนนี้สามารถจบไวได้นะครับเนี่ยถ้าจบไวเราไม่ต้องออกไอเทมเยอะมากกว่านี้เล่นบนนะ
ได้ไปได้ไป เราไม่ต้องสลับนะเว้ยสลับมันไม่ได้รับล่างให้คนด้วยนะ
shutdown
มันได้
อืมสวยแล้วสวยแล้วเมื่อกี้สวยแล้วพี่รับไม่ได้ว่ะ ด้วยเล่นแล้วมันเยอะเกิน
The ways of the ninja is not a mere responsibility.
ไม่มีใครรับล่างเหรอ
เฮ้ยล่างเล่นได้นะเว้ยมันเสียเยอะมันเสียเยอะเดี๋ยวรับเอง มาดิมาดิครับคนนี้คนนี้คนนี้รับแล้วดิ
ลิโป้ขึ้นบนเลยนะเดี๋ยวรับกลางแล้วลงล่างแล้ว
โอ้โหเชื่อหน้าใส่แม่งว่ะ
แต่
ใส่เย็ดเหรอ
เอาจะเอาเหรอจะเอา
เฮ้ยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจับขาเราแม่งเลยเดี๋ยวกูจับขาเราแม่งเลย
กลางสองนะเว้ยล่างสองการตีล่างสอง
เราขาดให้ตัวได้เลย
กูดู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 
เฮ้ยมันไม่มันปล่อยมันปล่อยมันปล่อย
กูยิงอันตีไปนะเว้ย ไม่โดนไม่โดนว่ะ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนถอยเลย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 
มาก
โอเคต่อไปทุกคนจะเป็นขึ้นเป็น
บนอาจจะเยอะนะลินดิสอาจจะจบบนนะ
The fog before me
ดูดเลย ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามอาจจะยังไม่เอะใจนะครับแต่หลังจากขึ้นดูดดูดใหญ่พร้อมกันปุ๊บฝั่งตรงข้ามอาจจะแบบเอ๊ะ ไอ้ที่ฝั่งตรงข้ามมันแปลกๆนะอ่า
เฮียจากเวทกูแรงเวทกูเริ่ม drop ละ
อืม
เดี๋ยวได้นี่ไงได้ได้มันจะมีของเวทให้มึงคิดดึงไง
ไอ้สัตว์น้ำตากูจะไหลว่ะไอ้เฮียตรงๆเลยเมื่อกี้กูได้ยินว่ากูติ๊กกูโคตรดีใจอะกูเฮเลยอะ
อยู่
ตอนแรกมันจะมีมุมติ๊กเว้ยแทนดุดเลือดใหญ่อ่ะมันอยู่ข้างๆกันแต่มัน
สัตว์แม่ง เออเดี๋ยวกูดีใจกูเฮเลยเมื่อกี้กูแบบโอ้กูสบายแล้วว่ะ
I will defend Mist Island until my dying breath.
โอ้
อยากออกกันเวทว่ะน้องชาย
solo queue ไอ้เหี้ยไม่ตาย
ตัว skill กู
เฮ้ยเหมือนลิโป้เราจะไหวนะเพราะลิโป้เรามีดูดเลือดใหญ่แบบสองอันทั้งอันตีทั้งดูดเลือดใหญ่หรือ
โอ้โห
No one can navigate the tides of chaos alone.
เปล่า เรียบร้อยครับลิ โป้กดอาเรนได้ฮะ
จะตายสองตัวเลยนะเว้ย
แม่งฟิกแล้วแม่งฟิกแล้วฟิกหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะได้ไหม
เอากดพนิชให้เอ้าจะแตกเลยเหรอ
ตากูจะไหลว่ะไอ้เหี้ย
จะกดพนิชช่วยไงเห็นตีช้าเหลือเกิน
ต่อไป
สู้ๆอยู่บนนะพี่
ตาออฟนู
ตรงกลางนะ
เฮ้ยรวยขนาดนั้นเลยเหรออุ้ยตอนนี้ลาวิวขึ้นเป็นดูดเลือดใหญ่เลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
แตกว่าวะแตกอยู่แตกอยู่
ไป
สวย เฮ้ยตอนนี้ตรงดีนะครับผม
หาเงินเว้ยหาเงินเว้ย
อ่าไปต่อไปเป็น Star of Doom เลยครับเราได้ดูดใหญ่มาแล้วซึ่งเอามาทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตัวเราเป็นตัวตีไกลตีใกล้นะครับ
แค่ตรงกลางให้นะเว้ย แค่ต่อเลือดพอนะเว้ยแค่ต่อเลือดพอ
ซึ่งอ่าตัวตีใกล้จะไม่สามารถใช้ไอเทมดูดใหญ่อันนี้ได้นะครับ
Finally!
ล้าง
ใจเย็นนะเว้ยตรงมือมีแค่สองนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้ หลุดหลุดตรงนี้หลุดอะไรหลุดอะไรไม่มีติดไม่ติดอะไรไม่ติดได้หมดได้หมด
ปล่อยวะ
สวยสวย
เอ้ยกำลังไป
ปิโป้รับ เฮ้ยเฮ้ยปิโป้รับสวยจัดปิโป้ได้หมดปิโป้ได้หมดแบบเนี้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ สวยจังหวะนี้ไรโป้เขาซ้อนสวยมาก มี skill ฮึดฮัดโชเรียบร้อยสวยครับจังหวะนี้ ริโป้ตีต่อแบบไม่รอแล้วนะสวยงามจังหวะนี้เก็บสี่นะครับผม
พี่โป้แรงยังวะ
นั่นน่ะสิ
ดูขอ
I will lead
นี่ไงครับตอนนี้ครูเป็นเป็นภาพที่หาดูได้ยากมากนะกับทีมตัวเองที่ออกไอเทมเหมือนกันขนาดนี้
to a brighter future.
เป็นอะไรที่หาดูได้ยากมากเลยนะครับผม ซึ่งผมได้ทำให้มันเป็นจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วครับต่อไปชิ้นต่อไป Star of Noon นั่นเองครับซึ่งขึ้นของเวทครับซึ่งไอเทมตอนนี้ที่สุ่มได้ก็เป็นไอเทมชิ้นรองเกือบทั้งหมดเลยนั่นเองฮะ แล้วก็เป็นสาย balance ด้วยครับมีทั้งเจาะเกาะเวทแล้วก็ดูดเลือด ดูดเลือดใหญ่
ไอของเพิ่ม damage ความที่จะเพิ่ม damage
แล้วก็มีแทงให้ด้วยนะมีโอดินวิวให้หนึ่งอันนะครับผมเพิ่ม damage กันไปในตัวนะครับเพิ่มเลือดด้วย
Oh my God.
เป็นสาย balance ที่ balance ที่จริงใจมากๆนะครับ
Holy Dragon has been defeated. Ultimate is not ready.
รู้อยากไปกดได้ตอนไหนวะนายแจ็ค
ตีธรรมดาไง
เอาเอา
ตีตีเร็วมากไอ้สัตว์
เออนี่ไงดูดดูดเลือดคลิปเอาไง
เกมนี้ผมไม่
อ๋อโอเคเพื่อนเพื่อน
<laughs> ดูดเลือด
Obedience to the ways of the noble
อุ้ยยังตายห่าแล้วไปแล้ว
not a mere
กูดูแล้วอยู่แจ็คดู
แล้วในปลาดาวกระจายแล้วมันดูดเลือดให้ปะวะตีไกลไง
ขึ้นโอดินแล้วกู
ไอ้รวยจังอะ
อันนี้ ลาวิวกำลังขึ้นโอดินนั่นเองนะครับ แต่ความซวยจะขึ้นอยู่กับ late game นะเพราะว่า late game แล้วเราจะไม่สามารถสับไอเทมได้เราจะคายไอเทมนั้นยาวแล้วเองครับ
ทำไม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 เราถึงไม่เลือกตีดาเขาก็ไม่เข้าใจอ่ะ
<laughs> เอา damage เลย
เออก็ มัน
เลือดตีเลย
เรียบร้อยดูดเลือดใหญ่ไปครับเผื่อเลือดดูดเลือดขึ้นแต่ไม่ขึ้นเลยแม้แต่น้อย
ไม่โดน โดนบอลหลอดคอนโดด เฮ้ยลิโป้เป็นหลังเลยเว้ย
ลิโป้ปิดหลังอย่างสวยงามครับจังหวะนี้เหมือนเดิมครับลิโป้เข้ามาอ่ะฮะ
ทำ damage ไม่ไหวแล้วทำ damage ไม่ไหว
โดนซีซีหมดเลย
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ย
ชัดดาว
เดี๋ยวกดดูแล้วจัดไปคลิปได้แจ็คไม่ไหวว่ะ
เราจะจังหวะนี้เราจะได้เห็น
กูว่ามีกี่วะ
วันนี้ดูดเลือดใหญ่ครับปึ๊บปึ๊บ
เป็นนิดเดียว
ปึ๊บ
ดำ
ปึ๊บ
หมดแล้วไอ้เหี้ยมาแล้ว
ถือว่าดูดเลือดอยู่นะครับถือว่าดูดเลือดอยู่
ดูดเลือดจนคลิปหมด <laughs> ดูดเลือดจนคลิปตาย
เฮ้ย
ทรมาน
อันนี้กำลังขึ้นโอดินวิวนะครับนี่เป็นอะไรที่ภาพที่แบบหาดูได้ยากมากนะครับกับไอเทมที่แบบเหมือนกันขนาดนี้ แดงทั้งเทปขนาดนี้ กับเกมที่ทรงดีขนาดนี้แล้วจะสามารถไปต่อยอดให้มันชนะได้หรือเปล่าครับต้องมาดูกันอีกทีนะ เรียบร้อยโดนยังไงโอเคมีฟิกออกมาให้แต่ลาวิวเหมือนจะฟรีอยู่แต่ตอนนี้เหมือนไม่ฟรีแล้วเรียบร้อยครับ
ไม่มีทาง ไม่มีคีเอง
เราแยกทีมกันเกินไปนะตอนนี้
คีก็
ต้อง ต้องหาทางขึ้นคีไว้เฮียต้องขึ้นโอดินให้ได้ก่อนเจ็ดร้อยเลย
เอา
เอาละครับ ตอนนี้เซมกำลังขึ้นโอดินนะครับผม
กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ย เรากูหาทางโคตรอ่อนเลย ไปก๊อกสวย
จะยังไงต่อ
ว่าไม่ ไปเซมปิดเลยเซมมาตีหมดแล้ว
In silence until my dying breath.
เซมตี แล้ว สวยสวยสวย
มีน้อย
ไอ้อารินกลับนะ
ตายตายตาย เดี๋ยว
อาริน
กูจะเจ็บ
ได้รับมันรับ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 ไอ้เหี้ย
อยู่อยู่คู่ไมฟอสอะ เซตันตีมาให้ทีหนึ่งอะ
โอ้โหโอ้โหไม่ได้ขยับแต่ตายหนึ่งลิโป้ปิดลิโป้ปิดโอ้โหสวยมาก
เอ้าได้ได้
สวยสวยสวย
อุ้ยลงมาหลอดปาดปาดแรงมากเรียบร้อย
รถใหญ่ไม่ช่วยยี่เลยเลยว่ะ
ถึงแม้จะกดอันติช้าไปนั่นเองฮะ
ก็บอกว่าใช้ได้แค่ชีฟแค่เป็นเวทอะ
มาแล้วสตาร์ออฟดูกันเกือบทุกคนแล้วนั่นเองครับเหลือบอนนี่นะ ตอนนี้ลาวิวขึ้นโอดินวิวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปดาบคีนั่นเองครับ ถ้าได้ดาบคีลาวิวอาจจะแบกเราได้ก็เป็นได้นะครับผม
จริง
มันไม่มีจักรเกาะไอ้แจ็คอะมันไม่มีทารอนเฮ้ยมันไม่มีบอล
ที่แรก ที่แรกน่าเป็นวันนี้วะ
โอ้ยเฮียแค่นี้หาหาหา damage เถอะ
<laughs> เรียบร้อยเหมือนบนจะไม่รอดนะเรียบร้อยโดนสไลด์หนอนทีเดียวลิโป้หลับไปเลยทีเดียว
รอรอ object ไหม
บ้าเหอะเชื่อกูดิ
ดาร์กเหรอ
เออได้คือ
มัน มันบ้าอย่างเดียวเองคอมเราอะของเราดิพวกนี้
คิดว่าน่าเป็นกรเพิ่ม damage อะ
เพิ่ม damage แต่ แบบ
The fog before me reminds of pass.
มันปิดมันต้องไปห้า
Perhaps.
ต้องห้ามแยกอ่ะ
จึงอยาก
แต่กูต้องเอาแดงแล้ววะ
ดูดขานะเซน
จังหวะนี้แบบสไลด์หนอนแบบรัวๆอุ้ยไม่โดนล็อกขาสวยงาม
ตอนที่เพื่อนอยู่ครับ ไล่มันให้เดียว
ปาด สไลด์หนอนปาด
แอร์ ติด
ปาดเรียบร้อย combo คอมจอยมากๆ ไม่กิน flicker เลยเหรอพี่โชค
แอร์
อืมคลิกดิ ต้องใช้อ่ะมันมีแล้วต้องใช้อ่ะ
อันเลนตีไปแล้ว จบสี่
เนี่ยตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ใช้ตอนไหนนะไม่ใช้ตอนนี้
เราได้ dark แล้วนะครับ เพื่อเป็นเรียบร้อยผมได้ตอนนี้โอดีนวิวมาแล้วนะ ต่อไปดาบคีเนี่ยครับ ซึ่งดาบคีก็อาจจะ ช่วยเพิ่ม damage ให้ airi แรงขึ้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับผม
ไปไหนดี
นั่นนะสิตอนนี้เหมือนถึง ช่วง late game แล้วนะครับ ช่วงเชิงทางตันของไอเทมพวกเราแล้วนะ
ไปล่าง ไปล่าง
เพราะเราไม่สามารถออกไอเทมอะไรแก้ต่อได้เลย
ทำบนที่คือทำกลางให้มา
No one can navigate the tides of chaos alone.
เราตีติดคีย์ด้วยว่ะกูดีใจกับตัวเองว่ะเฮียคีย์สี่ร้อย
เฮ้ยอันตีโดนนะเว้ย
อุ้ยกลางหัวสวยงาม ปาด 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 สวยปาด
ตีอยู่เล่นไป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 
ปาดสวย สวยมาก
ดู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 
เออยิงป้อมไม่อยู่ยิงป้อมไม่อยู่
ปาดปาดโดน ไม่ถึง ปาดเกื้อ ไม่รอด แล้วลาวิว ยังไงต่อ
หัวขา
ถ้าลาวิวยังมีอยู่ยังมีชีวิตอยู่ลาวิวยืนยิงอยู่
แต่ชี้กูมาแล้วชี้กูมาแล้ว
มีอเดตยืนคุมกะลาหัว ยังไงต่อ ยิงสวนได้ ยังไงต่อ ตอนนี้คลิปกลางครับ เอสูกำลังซูเปี้ยง
เราไม่ถึง
ไม่เดินหลบแม้แต่น้อยครับ จังหวะนี้เต็มหัวเลยครับผม ลาวิวไม่มีการเดินหลบเลยแม้แต่น้อยครับ รับกระสุนเต็มๆนะจังหวะนี้ ขึ้นหัวหรือเปล่า แล้วขึ้นหัวตายได้นะครับ เรียบร้อยครับ
นี่เออ
เหมือนจะกด ulti ผิดจังหวะด้วยนะครับวันนี้ เรียบร้อย flicker ผิดจังหวะเหมือนเดิมครับ เหมือนจะกดอะไรไม่ถูกเลยนะครับวันนี้เหมือนจะเล่นไม่เป็นด้วยนะแล้วเราสุ่มเป็นเป็นการสุ่มตัวได้ไงครับ ไม่ได้เล่นตัวตามใจชอบนะ โอ้โหเป็นอะไรที่สวยงามมาก ครับไอเทมตอนนี้
I will see this battle through.
สวยแบบสวยมากๆนึกว่าก๊อปวาง ยิ่งถ้าเอารอไอเทมสุ่มทุกไอเทมทุกชิ้นนะ ไม่มีฟรีสไตล์นะ จะสวยมากๆเลย แต่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับผม
เราไปปากก็
ดับแซ่
การขึ้นวะ การขึ้นวะ
ดับแซ่เงี้ยก
I will lead Mist Island to a brighter future.
ลางสุดตอนจบเกม
เออต้องออกดาบแซดจริงอะมันตีบ้านไม่ทันไอ้เหี้ย
กลางกลางสุด
เฮ้ยเซนอย่าเพิ่งเล่นก๊อตน้องใจเย็น
ถอยถอยแล้วถอยแล้วไม่เมื่อกี้ต่อให้มันเสียเลือดเฉยๆแต่รู้สึกเหมือนเซนจะเสียเลือดเอง
มีล้างอยู่นะ
โอ้เสียก๊อตแน่เหรอเซนเซนกูบอกว่าตัวเราโซนก๊อตโคตรกระจอกเลยว่ะ
โอ้ยไอ้สูตรดูดู
แต่เราอาจจะลัดก๊อตได้ไง อ่าจงเชื่อใจให้เป็นคนเก่งวันนี้
ตัว
แต่เลนบนคลิปดัน เคลียร์กลางได้ป่ะเดี๋ยวไปดัน
Obedience to the ways of the ninja is not a mere responsibility.
บน
ไม่ใช่สุดออกมา
มา
It is a belief.
ไปกูรวบแม่งใส่แม่งเลยนะแจ๊ค
อื กูไม่ต้องเหยียบแล้วเงินครบแล้วอะ
อีกนิดเหมือนจะ flicker ไปแล้วนะถ้าเห็นแวบๆเมื่อกี้
พุ่มหน้าพุ่มหน้าชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ก๊อฟ น่าดึงมาดึงมา
The fog before me will one day pass.
กูติดยัดหน้าแล้ว ตาย
ว่ะ
เอ้ยหลบหลบจากกู
Perhaps.
เอา ยังไงไปข้างล่างครับมีตายหนึ่งเกิดขึ้นนะ
กูต้องรีนะเว้ย
โอ้มาหลอดฟิกป้า
รอให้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 
ออกมาออกมาเลยออกออกเลยออกเลยออกเลย
สวย
เฮ้ยเห็นเป้าเห็นเป้าไม่ยื้อไว้เหรอไม่ยื้อไว้หน่อยเหรอไม่ยื้อไว้หน่อยเหรอ
เจ็บเจ็บเจ็บบนอยู่เจ็บบนอยู่ โอ้โหดูเลือดดิ
อะไร
ยื้อยื้อก็บ้านแตกอ่ะยื้อก็บ้านแตกอ่ะ
โคตรเหลือว่าทีเดียวตายอ่ะ
ไม่กดล้าง
มันมันไม่มีตัวยืนเลยเด้อตรงเนี้ย
โอเคโอเคตอนนี้ของเต็มแล้วนะครับ
ไม่
ออกอะไรต่อไม่ได้แล้วนึง
เฮ้ย เอายิงกูไม่รู้โดนไหมนะโอ้ไม่โดนว่ะ
เขาหลุด
เอาดิเอา
นี่เหมือนจะรอดักถ้าดักถ้าจะสามารถฆ่าไอ้
ตัว
I will lead Misdailand to a brighter future.
ลินดิสได้อาจจะทำให้ ทีมเล่นง่ายกว่าเดิมนะ การปาเช็คด้วย เกินปุยมุ้ยแบบนี้
ได้ว่ะ
กูได้โอดีแล้วเฮียเอาดาที่ต่อ
แล้วกูช่วยตีคลิปป่าหาตังค์มาให้โชคไอ้ที่อ่ะ
ปรับของได้ไหมวะเฮ้ย
Obedience to the ways of the
เฮ้ย
เฮ้ย
ล็อกขาล็อกขา
ninja is not a mere
ล็อกขา
อันตีโดน
เฮ้ย
responsibility. It is a belief.
ยิงอยู่เซฟ
สวย
ยิงอยู่ยิงอยู่
จัดอยู่ไกลจัดอยู่ไกลจัดได้อยู่ปะ
เลยยิงอยู่ได้มาหลอด
ออกมาได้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 
กูตายอ่ะกูเลขสองให้อ่ะ
ตายแล้วลาวิวเราตัวแบกเราไปแล้ว
สวยสวย
แต่เหลือสองตัวนะเหลือสามตัวนะฝั่งตรงข้ามเราเหลือสี่ แต่สี่ตัวเราสี่ตัวบาทอะ
ตัวเดียว อะไรผมไป
เออ
เล่นไหวอะจังหวะนี้ยังไงต่อ
เอาดีเอาดี เฮ้ยสวยน้องเออ
เฮ้ยสวยจังหวะนี้เราขับมาขึ้นบ้านมันได้นะ
ตายไปสัตว์มึงอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยสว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 ย
เฮ้ยเอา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 
คลิปบนก็มี
เหี้ยไปดิไปดิ
แต่ไอ้มันจะเกิดแล้ว เหลือเราจะเอาก๊อ
ดัก
เอาก่อนปะ
ตก่อน
ดักเลยดักเลยดักเลยกูกราบแหละ ขอขอ
แต่เราไม่มีใครตีก๊อตนะ
เฮ้ยลง
มีเนี่ยตัวตีเนี่ยตีเร็วรีบไปตีท็อปแทงดิ
ไม่ต้องโซนหรอกตีตีไปเลย
I will defend Misdailand until my dying breath.
เฮียเชื่อกูไม่ต้องโซนหรอก
ตีเลยตีเลยหัวเลยหัวเลย
ตีไหวเหรอวะ
ไหว
กำลังไปกำลังไป
อติเลยนะ
มันตีแม่งเลย
เทเทสกิลไปเลยไม่ต้องห่วงระวังโดนมาหลอดจ็อกสวนอ่ะ
มาหลอดอยู่กลาง
อยู่ไกล
ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้ก๊อตอยู่ได้ก๊อตอยู่โอเค
ทัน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  เอาไปเออวงแตกไว้วงแตกไว้วงแตก
แตกวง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 แตก โอเคตอนนี้ก็มีโอกาสชนะขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับ
สวย
แจ็คไม่ไหวแล้ววะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูได้คลิปกูขายตัดเลือดกูออกไอ้นี่แล้ว กูออกชาลอนแล้วเหี้ยไม่ไหววะ
ชิ้นแรกได้ด้วยเหรอ
เอ้าก็ชิ้นไอ้นี่ อ่ะ
No one can
ชิ้น
เอา
navigate the
ไอ้นี่อ่ะ
ขายได้เหรอเจม
tides of chaos alone.
ก็ชิ้นแรกไง
ไม่รู้ ชิ้นชิ้นแรกขายได้ใช่ปะ
เออ
ชิ้นแรกเปลี่ยนได้ชิ้นแรกเปลี่ยนได้ฟรีสไตล์
จะเกิดอะไร
กูจะเปลี่ยน
อ่า
ชิ้นหนึ่ง
ไปเกิดกูจะเปลี่ยนไปเกิดตัดเพียว
โอเค เปลี่ยน กูเปลี่ยนเป็นมอร์นิ่งสตาร์เลย เงินกูเลย
ไม่เดี๋ยว
เอ้ยมาดิเหี้ยมาดิ
ไม่รู้ผมได้แค่เช็คพุ่มเลย
เฮ้ยกวนตี
The ways of the ninja is not a mere
โอ้โหไม่โดน ว่ะ
เฮ้ยกูรวบหมด
responsibility.
โดนหมดโดนหมด
It is a belief.
เอาเดี๋ยวเดียว
โอ้ยปานสามเมื่อกี้เสียดายอันติตอบไม่ได้
เดียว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 ที่กูฟรีกูฟรีกูฟรี
สวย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 หนึ่งแรกสองที่เมื่อกี้แบบ
เดียว
ถ้าธนูดูดเลือดมันดูดเลือดได้นะ <laughs> ถ้ากูกดแล้วกูดูดเลือดได้นะ
เอ้ยเห็นอะไรบ้าง เอ้ยอีกอีกอีกห้าห้าวิมีอันตีนะเว้ย
เฮ้ยกูมีกูมีเมติกูมีติกูมีติกูมีติ
เออ เดี๋ยวกูจะเซตอันตีให้นะ โดนลาวิวนะเว้ย
แปะสวย
รวบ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 
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเรา
ลิโป้เหมือนไม่ได้ดูดเลือดเลย
เฮ้ยกูล็อกกูล็อกขากูล็อกขาเลยกูล็อกขาเลยกูล็อก
ลาบิวไม่นะ
เออ เอาได้ปะ
ช็อตตูดช็อตตูดไฟฟ้าช็อตตูดสวย
ล็อก เออ
สวย
แล้วใครตีป้อม
กูกูกู
นี่ไงเป็นการ์ดไงเป็นการ์ดมีเป็นการ์ดไม่ต้องไป
เจาะขายังไงแตกสวย
เฮ้ยสวย
เอาวันนี้ตายมันกัดเอามันกัดตีบ้านตี
มีเป็นการ์ดมีเป็นการ์ดมีเป็นการ์ด
ตีตี
แล้วกดตะล้มตะล้ม
ตี ตี
กูเหี้ยอะไรไอ้ท็อป
ตะล้ม
ก๊อฟพี่ก๊อฟไปบังอินิดอินิดจะเกิดพี่ก๊อฟไปบังอินิด
เอ้า
เฮ้ย
เฮ้ยเจ็บจบปะจบปะจบปะว้าวไอ้ยี่ชนะว่ะ
จะดับแป้นกูจะดับแป้นกู ออกดับแป้น
เฮีย ผมอ่อนให้ฝั่งตรงข้ามขนาดนี้แล้วครับกับแรงแบบนี้ คิดว่ามันจะมีอะไรที่ยากกว่านี้หรือเปล่าครับนะคนดูก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะ ก็สำหรับ challenge นี้ก็ถ้าใครอยากให้เล่นให้ดูใน stream หรือว่าอยาก อยากจะแกล้งใน stream ก็เหมา
เล่นสวย
เหมาเท่าไหร่ดี เหมาสัก สี่ร้อยเก้าสิบ donate ครับลิงก์ donate อยู่หน้าโปรไฟล์ก็ลองคอมเมนต์เอ้ยลอง donate ได้ครับตอน stream ได้เลยนะครับไม่ว่าตาไหน ไม่ว่าตาไหนที่ stream อยู่กันแล้วแต่สามารถ donate แปะมาได้เลยครับเดี๋ยวจะจัดให้คนดูเน้นๆนะครับผมไว้เจอกันนะครับคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ มียากกว่านี้ไหมครับ เจอกันครับผมบ๊ายบายไปแล้ว